สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สิ่งที่ครูปัดอยากนำเสนอให้ทุกคนได้รู้ได้เห็นนะคะ เป็นเรื่องของ verb ค่ะ แล้วอยากให้ทุกคนลองดูว่าเอ๊ะสิ่งที่ครูปัดพูดให้ฟังเนี่ย เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วมองแล้วง่ายมากๆเลยเพื่อนำไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อสอบในอนาคตที่ทุกคนอาจจะได้เจอหรืออาจจะได้เห็นนะคะ แล้วโครงสร้างต่างๆที่พูดถึงนี้จะเป็นโครงสร้างที่พบบ่อยๆในข้อสอบและในเรื่องที่เราจะต้องอ่านเช่น reading ต่างๆ เป็นต้นนะคะ เรื่องที่ครูปัดจะพูดอันนี้ก็คือเรื่องของ verb ช่วยและ verb แท้นะคะ สิ่งที่ครูปัดอยากจะสอนตรงนี้ก็คือ verb ช่วยนะคะ แล้วมันจะมาเจอกับ verb แท้ อย่าสับสนนะคะ verb อย่างอื่นไม่สนใจนะ ในคลิปนี้ครูปัดต้องการจะสอน verb ช่วยที่มาคู่กับ verb แท้ verb ช่วยที่ครูปัดจะสอนนี้มีทั้งหมด 4 ชุด มีทั้งหมด 4 ชุดนะคะ เรามาดูชุดที่ 1 เลยค่ะ ชุดที่ 1 คือ verb to do ละกันนะคะ ซึ่งเจอบ่อยมาก verb to do ที่สามารถเป็น verb ช่วยได้คือ do does และ did 3 ตัวนี้เป็น verb ช่วยได้ และมันจะตามด้วย verb แท้มีลักษณะเป็น verb infinitive verb infinitive คืออะไร verb infinitive ก็คือ verb ที่ไม่เปลี่ยนรูปนะคะ ห้ามเติม s ห้ามเติม es ห้ามเติม ing ห้ามเปลี่ยนเป็นช่อง 2 ห้ามเปลี่ยนเป็นช่อง 3 ห้าม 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 และห้าม ต้องเป็น verb พื้นฐานของมันคือ base form ของมันนั่นเอง และ infinitive ตัวนี้จะไม่มี to มานำหน้าด้วยนะคะ ลักษณะตรงนี้จะใช้กับประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามนั่นเอง อาจมีบางครั้งที่หลุดไปเป็นประโยคบอกเล่า มีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าน้อยกว่าประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามค่ะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้พอทุกคนเห็น do does did ปั๊บ มองหา verb แท้เลยค่ะ verb แท้จะต้องเป็น verb infinitive นะคะ เราลองมายกตัวอย่างประโยคดูนะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ครูปัดเขียนว่า she นะ ประธาน she ครูปัดใช้ does และอยากทำเป็นประโยคปฏิเสธ มันจะออกเป็น she does not หรือ she doesn't study French นะคะ แปลว่าหล่อนไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตรงนี้ study ตรงนี้ จะเป็น verb ที่เรียกว่า verb infinitive เนื่องจากว่าเราใช้ does เข้ามางั้นตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น do หรือ does หรือ did ก็ตาม จะต้องใช้คู่กับ verb infinitive เท่านั้น ส่วนว่าจะใช้ตัว do หรือ does หรือ did นี่ต้องไปดูรายละเอียดอีกทีนะคะ ในคลิปที่เกี่ยวกับการใช้เรื่อง tense เข้ามานะคะ เดี๋ยวครูปัดก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะสอน ต่อไปเราลองมาดูอันที่2นะคะ อันที่ 2 เอา verb to have แล้วกันจริงๆ verb to have ไม่ได้ยากเลยนะคะ verb to have ตัวที่เป็น verb ช่วยใน verb to have ได้ก็คือ have has และ had ค่ะ ข้อนี้ง่ายมากเพราะว่าจะต้องตามด้วย verb ช่องที่ 3 ทุกคนก็บอกโอ้ครูปัดก็บอกว่าง่ายง่ายมากง่ายมาก จริงๆ แล้วมันง่ายจริงๆค่ะ ลองเปิดใจกับภาษาอังกฤษดูนะ ภาษาอังกฤษนี่ง่ายมากนะ จริงๆ แล้วเรื่องของไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเนี่ยง่ายกว่าภาษาไทยเยอะเลยนะคะ ลองดูแล้วกัน ใครไม่รู้ก็ลองเรียนดูนะคะ อันนี้ have has had จะบวกกับ verb ช่องที่ 3 ยกตัวอย่างเช่นอะไร ลองดูสิ she ก็ต้องใช้ has ใช่ไหม She has studied เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed She has studied English for 5 years หล่อนเรียนภาษาอังกฤษมาเป็นเวลา 5 ปีแล้วนะคะ สิ่งที่เราเห็นตรงนี้คือเราใช้ has ตามประธาน she แล้วใช้ verb study ถามว่า study เป็น verb อะไรเหรอ คำตอบก็คือเป็น verb ช่องที่ 3 นั่นเอง เพราะ have has had ตามด้วย verb ช่องที่ 3 นะคะ เดี๋ยวสอนไปแล้วจบคลิปนี้แล้วลองไปสังเกตบทอ่านของเราหรือข้อสอบหรือแบบฝึกหัดของเราจะเจอโครงสร้างอย่างนี้เพียบเลยนะคะ ข้อที่ 2 จบแล้วนะคะ เรามาดูโครงสร้างที่ 3 บ้างค่ะ โครงสร้างที่ 3 นะคะครูปัดเอา verb to be ละกัน โอ้โห verb to be นี่เยอะมาก อะไรที่เป็น verb ช่วยได้บ้าง เช่น is am are was were be been being นี่เป็น verb ช่วยได้หมดเลยนะ แต่ว่าไอ้พวก be been being เนี่ยมันอาจจะมีอะไรข้างหน้าของมันนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่ได้ค่อยเก่งมาก เราก็แค่มองลองสังเกตดูว่า เอ๊ะ เราเห็น is am are เราเห็น was were เราเห็น be been being มันจะมีอะไรข้างหน้าช่างหัวมันไปก่อน แต่ด้านหลังมันระวังดีๆ ฟังดีๆนะคะ ด้านหลังมันเป็นไปได้ 2 ประการ อันที่ 1 คือมันจะบวก verb ing ing นะคะ อันที่ 2 ขอขยับนิดนึงนะคะ อันที่ 2 มันจะบวก verb ช่องที่ 3 ing เป็นยังไง ถ้า verb to be มาบวก ing มันจะเป็น tense ที่กำลังกระทำอยู่ เพียงแต่ว่ากระทำอยู่ตอนไหน ปัจจุบันหรืออดีตหรืออนาคตประมาณนี้ครูปัดเอาประโยคง่ายๆก่อนนะคะ เช่น you Are studying English คุณกำลังเรียนภาษาอังกฤษเห็นไหมคะ ว่าเราใช้ are ตามประธาน you แล้ว are ตามด้วย ing แปลว่ากำลังกระทำอยู่ คุณกำลังเรียนภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นลักษณะของ is am are บวก ing ตรงนี้แปลว่ากำลังทำอยู่ โอเคนะ ต่อไปเรามาดู verb to be ตรงนี้บวกกับ verb ช่อง 3 บ้างมันคืออะไร โครงสร้างตรงนี้เป็นโครงสร้างที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า passive นั่นเอง passive form บางคนก็เรียกมันว่า passive voice passive form คืออะไร passive form คือประธานถูกกระทำโอเคนะ ประธานถูกกระทำนะ ยกตัวอย่างเช่น many flowers ดอกไม้จำนวนมากเลย were bought yesterday นะคะ ดอกไม้จำนวนมากถูกซื้อเมื่อวานนี้เห็นไหมแปลว่าถูกกระทำความหมายของมันคือดอกไม้จำนวนมาก ถูกซื้อ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เก่งมากก็จำง่ายๆว่า ถ้าเมื่อไหร่ทุกคนเห็น verb to be ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาแบบไหนมีกลิ่นแบบไหนมาก็ตาม แต่ถ้าคิดว่าเป็น verb to be แล้วก็เมื่อตามด้วย verb ช่อง 3 ให้แปลว่าถูกไว้ก่อนนะคะ ดอกไม้จำนวนมากถูกซื้อเมื่อวานนี้ ดอกไม้มันถูกกระทำเราเป็นคนซื้อ มนุษย์เป็นคนซื้อ ดอกไม้ถูกกระทำคือดอกไม้ถูกซื้อ และ bought เป็น verb ช่อง 3 ของ verb to buy นั่นเองค่ะ โอเคนะ 3 ข้อแล้วค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เราไปดูข้อที่ 4 ต่อค่ะ มาดูข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 มันคือสิ่งที่เราเรียกว่า modal verb คือ verb ช่วยทั้งหลายแหละที่เรารู้จักกันในโลกนี้นะ เช่นอะไรบ้างนะคะ เช่น can could will would นะคะ will ก็มี shall ด้วยแต่นี้ shall ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะ แล้วก็มี should อะไรอีกนะที่นึกออก may might เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จริงๆ แล้วมีตัวอื่นอีกนะ ตรงนี้เรียกว่า verb ช่วย helping verb หรือบางคนเรียกว่า modal verb นั่นเอง จริงๆ แล้วข้อนี้ง่ายมากเลย เพราะว่ามันจะตามด้วยสิ่งที่เรียกว่า verb infinitive นะคะ verb infinitive เช่นเดียวกับ do does did เลยตามด้วย verb infinitive ค่ะนะยกตัวอย่างเช่น เราเจอบ่อยมาก she will go to school Tomorrow หล่อนจะไปโรงเรียนพรุ่งนี้ เพราะสิ่งที่เราเห็นก็คือเราใช้ will ตามด้วย go ซึ่งเป็น verb infinitive ตัวนี้ แค่นี้เองค่ะ verb ช่วยมีแค่ 4 โครงสร้างนี้เท่านั้นนะคะ ที่ทุกคนควรจะรู้ ทีนี้ครูปัดจะลองให้แบบฝึกหัดดูในคลิปนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราจะวิเคราะห์ไปพร้อมๆกัน หลังจากนี้แล้วนะคะ เราจะลองไปทำแบบฝึกหัดดู แต่ก่อนทำแบบฝึกหัดนะคะ ขอให้ทุกคนจำโครงสร้างทั้ง 4 โครงสร้างนี้ไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปดูแบบฝึกหัดจำให้ได้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเปิดแบบฝึกหัด ใครยังจำไม่ได้เลยหยุดไว้ก่อนชั่วคราวนะคะ ลองจำให้ได้ แล้วเดี๋ยวพอเรามาดูแบบฝึกหัดต่อไป แล้วเราจะไม่กลับมาดูหน้านี้แล้วนะคะ เราจะใช้วิจารณญาณในการทำแบบฝึกหัดอันต่อไปค่ะ เมื่อเห็นแบบฝึกหัดทั้ง 10 ข้อนี้แล้วนะคะ ให้พอสคลิปไว้ก่อน แล้วลองพิจารณาว่าทั้ง 10 ข้อนี้มีข้อไหนถูกและมีข้อไหนผิดตามโครงสร้างเมื่อกี้ ไม่ต้องสนใจความหมายเลย สนใจแค่โครงสร้างอย่างเดียวนะคะ พอสไว้นะคะ พอสเลยค่ะ หยุดไว้ชั่วคราวค่ะ มาเฉลยค่ะ ข้อที่ 1 was play สิ่งที่เราเห็นคือเขาใช้ verb to be แล้วตามด้วย play หน้าตาเป็นแบบนี้ เมื่อกี้เราเพิ่งเรียนว่า verb to be ทำได้ 2 อย่าง verb to be ตามด้วย verb ing และ verb ช่องที่ 3 เพราะฉะนั้นอันนี้ play ไม่ใช่ทั้ง ing และไม่ใช่ทั้งช่องที่ 3 ดังนั้นข้อนี้ตอบว่าผิดค่ะ เห็นไหมคะ ข้อต่อไป could could ตรงกับข้อที่ 4 ที่เราเรียน will would shall should could can ทั้งหมดนี้ could can may might จะต้องตามด้วย verb infinitive ที่ไม่มี to สิ่งที่เราเห็นคือเขาใช้ could บวก have have เป็น verb infinitive ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เฉลยว่าถูกต้องค่ะ ข้อที่ 3 สิ่งที่เราเห็นคือ had gone เราก็กลับไปนั่งคิดซิ เราใช้ verb to have รูปไหนก็ได้ has have หรือ had ก็ได้ แล้วบวกกับ verb ช่องที่ 3 นะคะ เพราะฉะนั้น had gone กลับไปดู had บวก gone gone เป็น verb ช่องที่ 3 go went และ gone เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือถูกต้อง ข้อที่ 4 did not eating เราก็กลับไปคิด verb ช่วยคือ do does และ did สิ่งที่ตามหลัง 3 ตัวนี้ถ้าเห็น verb จะต้องตามด้วย verb infinitive verb infinitive คือ verb ที่ไม่เปลี่ยนรูปนะคะแล้วก็มาดูซิ อ้าว เขาใช้ did not แล้วเป็น eating ใช้ infinitive ไหมคำตอบคือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบว่าผิดค่ะ ข้อที่ 5 is drunk กลับไปที่ verb to be อีกครั้งหนึ่งทบทวน verb to be is am are was were be been being จะต้องตามด้วย 2 อย่าง คือ verb พูดตามไปด้วยกันเลยนะคะ verb ing กับ verb ช่องที่ 3 ควรจะพูดซ้ำๆบ่อยๆ จะได้จำได้ แล้วเรามาดู is คือ verb to be ส่วน drunk เป็น verb อะไร drink drank drunk เป็น verb ช่องที่ 3 ดังนั้นตรงกับโครงสร้างนี้ ข้อนี้จึงถูกต้อง ข้อที่ 6 does she sleeps กลับไปคิด does do does did verb to do do does did บวกอะไรได้บ้าง คำตอบคือบวก verb infinitive ต้องเห็น verb infinitive มองกลับไป ประโยคนี้เป็นประโยคคำถามเขาใช้ does เข้ามาแล้ว she ไม่ใช่ verb she เป็นประธาน มอง sleep ถามว่า sleep ใช่ verb infinitive ไหม sleep เติม s คำตอบคือไม่ใช่ infinitive ห้ามเติม s infinitive ห้ามเติม ing infinitive ไม่ใช่ verb ช่อง 3 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบคือผิดค่ะ ข้อที่ 7 have been traveling โอ้โห อันนี้ค่อนข้างยากนิดนึง วิเคราะห์ไปทีละเซตค่ะ เซตแรกคือ have been นะวิเคราะห์เซตแรกก่อนนะ have been ถูกไหมเอ่ย เราก็มาคิดนะ เราใช้ have บวกอะไร คำตอบคือ have บวก verb ช่องที่ 3 been เป็นช่องที่3มันเซตแรกถูกต้อง โครงสร้างแรกถูกต้อง ไปดูเซตที่ 2 เซตที่ 2 คือ been traveling สิ่งที่เราเห็นคือเป็น been เป็น verb ช่วยเห็นไหมครูบอกแล้ว be been being เนี่ยมันอาจจะมี verb ข้างหน้าอีกหนึ่งตัวแต่ไม่ต้องสนใจ ถ้าเราเห็น been ตรงนี้มันต้องตามด้วย verb อะไรคะจำได้ไหมคะจำได้ไหมคะเอาคิดคิดคิดเร็วนี่เขียนเป็นครั้งที่ 3 4 5 แล้วนะ been ก็คือ verb to be นั่นเองตามด้วย verb 2 อย่างหนึ่งคือ verb ตอบ ing เป็นกำลังกระทำ2เป็น verb ช่องที่ 3 แปลว่าถูกกระทำ traveling เป็น ing เพราะฉะนั้น been traveling ถูกต้องคำตอบข้อนี้จึงเป็นคำตอบที่ถูกนั่นเอง ข้อที่ 8 ค่ะ กลับไปดูชุดของคำว่า can could may might will shall should บวกอะไรเอ่ย บวก verb infinitive เห็นไหมคะ แล้วเราก็มาดูเมื่อกี้ครูปัดย้ำแล้ว infinitive ตรงนี้ของ can เป็นยังไง เรามาดูซิ เอ๊ะ drive ดูเหมือนเป็น infinitive แต่มี to ด้วย เราย้ำว่า can บวก verb infinitive ที่ไม่มี to ต้องไม่มี to ค่ะ can could will would shall should must may might ต้องไม่มี to นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คำตอบจึงผิดค่ะ ข้อ 9 คล้ายๆ ข้อ 7 อีกแล้ว มี 3 คำวิเคราะห์ทีละ 2 คำนะคะ เรามาดู maybe ถูกไหมเอ่ย may ก็คืออยู่ในชุดของ can could may might ใช่ไหม บวก verb อะไร บวก verb infinitive ที่ไม่มี to ถามว่า infinitive คือ be ถูกต้องไหม ใช่เลยเพราะเราเรียกมันว่า verb to be นะคะ เราเรียกว่า verb อะไรนั่นคือ infinitive เพราะฉะนั้นชุดแรก may be ถูกต้อง เรามาดูชุดที่ 2 คือ be กับ brought ขอขีดเส้นใต้ไว้นิดนึงนะคะ be กับ brought มันคืออะไร มันคือ verb to be ใช่ไหมอ่ะทวนอีกรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย verb to be จะบวกด้วย verb ing กับ verb ช่องที่ 3 ing คือกำลังกระทำช่องที่ 3 คือถูกกระทำ เพราะฉะนั้นเราก็กลับมาดูหลัง be ตรงนี้เป็นคำว่า brought brought เป็นช่องที่ 3 ของ verb to bring bring brought brought ช่องที่ 3 เพราะฉะนั้นโครงสร้าง maybe ก็ถูก be brought ก็ถูก ดังนั้นข้อนี้จึงเฉลยว่าถูกต้อง นั่นเอง ข้อสุดท้ายค่ะ ดูซิจะถูกกันไหมเอ่ย โอเค ดูนะคะ ข้อนี้เราก็ขีดเส้นใต้ will be แล้วเราวิเคราะห์ will be สิ will ก็คือชุดเดียวกับ can could will would บวกกับ verb infinitive เจออีกแล้ว infinitive ของ be ก็คือ be verb to be เพราะฉะนั้น will กับ be ก็ถูกต้อง ใช่ไหมเซตที่ 2 คือ be กับ ing อ่ะเขียนอีกแล้ว เขียนอีกแล้วอ่ะไม่จำไม่ได้แล้วนะ be บวก verb ing กำลังกระทำหรือ be บวก verb ช่อง 3 ถูกกระทำ ในนี้เห็น inviting เป็น ing verb to be บวก ing ก็ถูกเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าถูกนั่นเองค่ะ โอเคไหม เต็ม 10 ข้อได้สักกี่ข้อคะ ถ้าได้ถูกหมดเลยแปลว่าเข้าใจโครงสร้างและจำโครงสร้างที่ครูปัดสอนได้ ถ้ายังจำไม่ได้หน้าที่ของเราคือกลับไปจำโครงสร้างทั้ง 4 โครงสร้างให้ได้ เพื่อช่วยในการวิเคราะห์ข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับไวยากรณ์บางทีมันดูง่ายๆนะ ถึงแม้ว่าข้อสอบจะแบบอ่านไปแล้วหูอ่านไม่ออกเลย แต่เราสามารถดูโครงสร้างของมันได้ ข้อสอบบางชุดเนี่ยนะคะครูปัดบอกเลยว่าบางทีไม่ต้องอ่านโจทย์ ดูแค่ choice ก็รู้แล้วว่า choice ถูกหรือ choice ผิด เช่นตรงนี้เป็นต้นนะคะ เช่นใน 10 ข้อนี้เป็นต้นนะ ถ้าอยู่ใน choice สมมติ choice ข้อ A คือนี้ choice ข้อ B คือข้อ 4 choice ข้อ C คือข้อ 6 choice ข้อ D คือข้อ 7 อย่างเงี้ย สมมติ choice มันออกมา 4 ข้ออย่างเงี้ย เห็นไหมว่าไม่ต้องอ่านโจทย์ รู้เลยว่าข้อที่ถูกคือข้อ D dog เพราะว่าโครงสร้างของ A B และ C มันผิดนะ เห็นปะเวลาเราทำข้อสอบเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ย เราต้องมีกลิ่นนิดนึงนะคะ ลองหาเทคนิคนิดหน่อยในการทำข้อสอบหรือทำแบบฝึกหัด แล้วก็จะเก่งมากขึ้น ลองทำบ่อยๆ ซ้ำๆบ่อยๆ ใครยังจำไม่ได้กลับไปดู อันนี้ไปจำให้ได้ ใครยังจำไม่ได้กลับมาดูอันนี้นะคะ ไปจำให้ได้ดูโครงสร้างมันให้ออก แล้วต่อไปนี้พอเวลาอ่านหนังสือลองค่อยๆคิด ค่อยๆดูซิเอ๊ะเจอโครงสร้างที่ครูปัดสอนไหมถ้าเจอลองขีดเส้นใต้ไว้นะ จะได้จำได้นะคะ เรียบร้อยนะคะ คลิปนี้ก็จบลงแล้วขอบคุณที่ติดตามนะคะ ถ้าทุกคนชอบในสิ่งที่ครูปัดสอนนะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูปัดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย